สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษสวัสดีชาวสอง สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบห้า นะ และคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณนะคะ ประจำเดือนตุลาคมช่วงปลายๆนะคะ ก็คือว่าช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าคุณคุณนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครอยากได้อะไรที่ชัดเจน หรือว่าเป็นตัวคุณเองมากกว่านี้แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์อุ้มมาช่องทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะทักมาตามช่องทางต่างๆตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นทางไลน์อุ้มจะตอบเร็วตอบไวที่สุดใครด่วนอยากได้คิวเร็วทักไลน์นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเรามาเริ่มเปิดไพ่ทำนายดวงกันดีกว่า ว่าดวงคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้มแอบตื่นเต้นนะเนี่ย ขอดูตัวตนและพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมษและลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคมครึ่งหลังนี้นะคะ คุณเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เมษเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ คุณเมษ สี่ดาบ The Chariot นะคะ คิดอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะต้องลงมือทำ ต้องการการแก้ไขนะคะ แล้วก็ต้องการแรง active ในการก้าวไปข้างหน้าจังเลยนะคะ มีไพ่ The Judgment ขึ้นมานะคะ คุณสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ คุณเมษในช่วงนี้ก็คือสิ่งต่างๆที่คุณเคยกระทำไว้ในอดีต คุณรู้สึกว่าบางทีมันก็เหนื่อยเนาะ ทำดีไม่ค่อยได้ดีหรืออะไรพวกนี้ค่ะ คุณเมษต่อจากนี้สิ่งดีๆความดีที่คุณตั้งใจนะคะ จะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับอะไรดีๆ ได้พบเจอกับคนดีๆ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ คุณเมษอืม ไพ่สวยมากๆเลยอะค่ะคุณเมษ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบคือมันเป็นไพ่ที่เหมือนคุณเจอเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษอะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆ ดังนั้นเวลาที่เขาเจออะไรขึ้นมา เขาก็ต้องคิดอยู่คนเดียว ตัดสินใจอยู่คนเดียวนะคะ พยายามที่จะปรึกษาคนอื่นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะปรึกษาได้ทั้งหมดนะคะ คุณเมษมันเหมือนว่าตัวคุณเองด้วยความเป็นตัวคุณนะเมษเวลาที่จะพูดจะอะไรยังไงขึ้นมา คนอื่นเขาจะแบบหึจริงเหรอ เธอเป็นอย่างนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเมษเพราะเขาจะรู้สึกว่าภายนอกอะเมษคุณดูแบบ เก่งแกร่งนะคะ สามารถแก้ปัญหา สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ คุณคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณเนาะ ในช่วงนี้จักรวาลช่วยคุณแล้ว โชคชะตาช่วยคุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณแล้วนะคะ คุณเมษ ไม่ว่าจะอะไรยังไงเกิดขึ้น เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ และพลังแห่งความดี สิ่งดีๆ เขาก็อยู่ข้างๆคุณด้วยนะคะ อืม ดวง Active Power Ranger ไปเลยค่ะคุณเมษอ่ะแล้วเป็นยังไงอีกบ้างคะคุณเมษในช่วงจังหวะนี้เนาะในส่วนของคนโสดนั้นไม่ต้องสับสนเยอะไม่ต้องคิดเยอะอะไรนะคะคุณในช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาเนาะเป็นไพ่ Ace of Cup ด้วย Ace of Cup นะคะถามว่าเข้ามาดีไหมเฮ้ยเด็กถือเหรียญแปดเหรียญเข้ามาดีมากเลยค่ะคุณเมษเข้ามาเขาจะเข้ามาเติมใจเขาจะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจคุณนะคะคุณทำให้ความรู้สึกที่มันเทาๆความรู้สึกที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันโอเคขึ้นมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณเมษคุณคิดคุณจะทำอะไรมันก็แบบเออดีอะประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยได้เจอคู่ก็ได้เจอคู่ที่ดีนะคะคุณมีโอกาสเจอคู่เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะคุณหรืออาจจะเป็นการ <clears throat> ติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณได้เจอกับเขาหรืออีกในนึงคุณอาจจะไปเรียนศึกษาวิทยายุทธเพิ่มเติมนะคะไป take course ไปอะไรพวกนี้ค่ะชาวราศีเมษแล้วคุณก็จะได้เจอกับเขาเนาะคนคนนี้อืม จริงๆอ่ะเป็นได้ทั้งสองแบบเลยนะคะเขาคนนี้มีหลายบุคลิกเหมือนกันเขาเป็นคนที่มีความน่ารักน่าทะนุถนอมอ่อนโยนในตัวเองนะคะเวลาที่เราอยู่กับเขาเราจะรู้สึกว่าเราอยู่กับสายน้ำเย็นๆเนาะในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเขาคนนี้มีความอดทนหนักแน่นดังดังขุนเขา <laughs> หนักแน่นดังขุนเขาเหมือนกันแล้วเขาก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆเราปลอบโยนเราได้ดีพูดคุยรับฟังปัญหากับเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอะไรขนาดนั้นนะคะคุณเมษมีอะไรแบบไหนยังไงก็ได้นะคะเป็นคนที่พูดคุยได้เป็นคนที่ดูขยันในการศึกษาหาความรู้ดีนะคะคุณเมษอุ้มคิดว่าเขาคนนี้น่าจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีเลยอาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันพฤษภ เอ่อกรกฎ แล้วก็มีอะไรนะ มีนแล้วก็ พิจิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วไพ่ของเขาที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณเมษอันนี้ให้แอบเช็คนิดนึงให้แอบเช็คแค่นิดเดียวว่าเขาคนนี้โสดจริงๆหรือยังนะคะคุณเมษเพราะไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเขายังมีการพันผูกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอยู่บ้างนะคะแต่อุ้มคิดว่าสำหรับเขากับคนคนนั้นมันเหมือนว่าหัวใจมันแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วนะคะอุ้มคิดว่าระหว่างเขา คนนี้กับอีกคนหนึ่งเหมือนเลิกกันแล้วแหละแต่ว่ามันยังเลิกกันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นั่นเองนะคะดังนั้นก็ลองดูลองอะไรให้เรียบร้อยเนาะเพราะคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาเขาเป็นทั้งเขาเป็นได้หมดทั้งเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ซึ่งไม่ชอบอยู่แล้วสำหรับคนที่เป็นแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมษเขาชอบความสนุกสนานเขาก็ชอบคนที่เฮฮาเหมือนกันซึ่งคนคนนี้เขาก็สามารถเฮฮาได้หมดนะคะเขาเป็นเหมือนสายน้ำค่ะคุณเมษที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยตามที่คุณรู้สึกชอบใจนั่นเองนะคะคุณอุ้มว่าดีนะอืมสามารถที่จะแบบเออเข้าใจอยู่ข้างๆคุณได้ปลอบโยนคุณได้ให้กำลังใจคุณได้นะคะคุณเมษ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เขาเป็นคู่คุณด้วยชาวราศีเมษลัคนาเมษ ถ้าได้เจอเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะคุณ เอาเป็นว่าจักรวาลส่งคู่มาให้กับคุณแล้วนะคุณเมษ ถ้าเกิดว่า ลอง ลองดู โอเคไหม ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ลองดูค่ะคุณเมษนะ แต่ว่าอันนี้คือดวงแบบทั่วไปนะ อย่าเพิ่งคิดมากนะคะคุณเมษเนาะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit เนาะ มากับไพ่ Three of Wands เหมือนในตอนนี้คุณรักตัวเองมากเลยชาวราศีเมษลัคนาเมษ ใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และใครกำลังเป็นคู่กรณีอยู่ ระวังจะเป็นโสดไม่รู้ตัวนะ ระวังโดนเมษทิ้งนะ เพราะต่อจากนี้ไปอ่ะเมษจะรักตัวเองมากๆเลย ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับเมษ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมษก็จะไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอแค่นี้ ที่ผ่านมาผมเจ็บมามากแล้ว ฉันเจ็บมามากแล้ว ฉันจะพอแค่นี้จริงๆนะคะ แล้ว อืม เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง จากไพ่ที่ขึ้นมา อืม เอาอย่างนี้แบ่งเป็นสองกรณี ถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะ คุณเมษ เขาเป็นคนดีมากพอ เขามีความดีตรงนี้ อย่างเช่นเขาสามารถปรึกษาได้นะ สามารถพูดคุยได้นะ สามารถให้กำลังใจได้นะ สามารถเป็นมิตรที่ดีได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมษก็จะเก็บไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามันไม่มีอะไรดีแล้วว่าเมษก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ อีกอย่างนึงเนี่ย เขาคนนี้ก็ อืม ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะปล่อยมือคุณได้ง่ายนะคะ คุณเมษ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ย เขาเองก็เคยเคซี่คุณมาก ต้องการคุณมาก อยากมีคุณเข้ามาเติมในหัวใจเขามาก เพราะว่าตัวเขาเองอะ ไพ่ของเขาขึ้นมา ดูเป็นคนที่ perfect ในหลายๆอย่างนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ จริงๆแล้วผมไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะ ฉันไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะคะคุณ ฉันรู้สึกว่าเวลาที่ฉันมีคุณแล้ว มันเหมือนคุณเข้ามาเติมเต็มในหัวใจฉัน ซึ่งคุณเข้ามา คุณเมษ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากๆ คุณเป็นคนที่เข้ามาแล้วเติมเต็มในหัวใจเขามากๆ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆเหมือนกันนะคะ ถามว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไงกันต่อไป จากไพ่ที่ขึ้นมา ถ้าเป็นรักสามเศร้าเราสามคน อุ้มบอกไว้เลยว่าเจ็บปวดหัวใจสุดๆ เพราะว่าตัวเขาเองก็จะไม่ปล่อย ชาวราศีเมษลัคนาเมษต้องการที่จะปล่อยแล้ว แต่ว่าบางทีคุณจะมีความสงสารเขาค่ะคุณเมษ เวลาที่คุณสงสารเขาคุณก็จะแบบ อ่ะ นิดนึงก็ได้ อ่ะ อีกสักพักหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็ได้นะ อะไรตรงเนี้ยค่ะคุณเมษ ซึ่งมันก็ได้แหละ แต่ก็มันอยู่ที่ว่าแบบมันจะไหวไหมในอนาคตนะคะ ยังไงก็ลองดูเนาะ อ่ะ มีไพ่อะไรเพิ่มเติมอีก มีไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ไพ่ Six of Swords อะไรก็ตามที่มัน toxic เกินไป อะไรก็ตามที่มันหนักเกินไป เขาก็ไม่อยากให้คุณถือไว้นะคะ คุณเมษ เพราะว่าตัวคุณเองนั้น อย่างที่คนโสดขึ้นมาเนาะ คุณเองนั้นมีโอกาสเจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักจริงสำหรับตัวคุณเองได้นะคะ The Hierophant คือคู่ที่สามารถที่จะไปกับคุณได้ พร้อมที่จะดูแล ช่วยเหลือค้ำค้ำคูณคุณนะคะคุณเมษเออไม่รู้ว่าใช้คำภาษาอะไรดีนะคะนั่นแหละก็เลยแบบไพ่อยากให้คุณไปแบบนั้นมากกว่าที่จะมาอยู่ในอะไรตรงนี้นั่นเองนะคะคุณเมษเนาะโอเคถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีเก็บความทรงจำดีๆไว้ได้เก็บมิตรภาพที่ดีเอาไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะเป็นมากกว่านั้นเรื่อยๆมันอาจจะยิ่งทำให้คุณทุกข์ไปทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดแล้วมันอาจจะ เออเนาะเพราะว่าคุณกับเขาอะมันเป็นไพ่ที่ spark กันง่ายติดกันง่ายมากๆเลยค่ะคุณเมษอุ้มไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นเลยนะคะ สำหรับคุณเมษที่มีความรักเป็นยังไงบ้างคะเมษที่มีความรักเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ The Fool นะคะ The Fool The Stand แล้วก็ไพ่ Knight of Swords นะคะคุณเป็นยังไงคะช่วงที่ผ่านมา มีปัญหาอะไรกันไหมนะคะคุณมันเหมือนแบบ แอบมีปัญหากันน่ะเดี๋ยวดูไพ่เขาก่อนขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่เมษคนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะเป็นอะไรบ้างเอ่ยนะคะ Two of Wands เจ็ด Seven of Wands นะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ Three of Wands นะคะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นนะคะอะไรบางอย่างที่เหมือนจะจริงใจแต่ก็ไม่จริงใจขนาดนั้นนะคะอะไรบางอย่างที่เหมือนใครสักคนหนึ่งเรียกร้องความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ อืมไพ่หลักในความสัมพันธ์เลยเป็นไพ่เด็กถือเหรียญกับไพ่ Eight of Coins นะคะคุณคุณในช่วงจังหวะนี้ที่ไพ่ขึ้นมานะคะคุณอุ้มอยากจะพูดว่าเมษ คือคุณกับเขาคนนี้เป็นไพ่ที่จริงๆอ่ะมันสามารถที่จะไปด้วยกันได้นะคะคุณคุณแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนเขาคนนี้เป็นไพ่ที่เขาไม่ไว้ใจคุณเลยอ่ะเหมือนเขากลัวในตัวคุณมากๆเลยอะค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษบางทีบางครั้งมันจะมีอารมณ์ความไม่พอใจอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะวีนอะไรก็วีนอยากจะเหวี่ยงอะไรก็เหวี่ยงนะคะคุณเมษบางทีบางครั้งคุณอาจจะต้องแบบกดดันตัวเองคือแบบหนักอยู่แล้วฉันก็ต้องมารับรับรับอะไรตอนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเมษเพราะว่าคุณเมษเองเป็นคนที่ทำงานเก่งเนาะบางทีบางครั้งเขาก็จะได้ไป ไปแบบทำงานในตำแหน่งดีๆตำแหน่งสูงๆอะนะซึ่งเขาก็มีความกดดันค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าความกดดันตรงนั้นนอกบ้านมาแล้วในบ้านเข้ามาเมษก็ต้องมาเจอตรงนี้อีกนะคะซึ่งอุ้มคิดว่ามันก็แอบ toxic นิดนึงเนาะแต่ถามว่าเขารักเมษไหมเขาคนนี้เขารักเมษไหมคะอืม ถ้าเท่าที่อุ้มมองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอืมเขาค่อนข้างรักตัวเองเขาค่อนข้างรักตัวเองในที่นี้คือว่าเขากลัวเสียเมษไปถ้าเกิดว่าเขาเสียเมษไปเนี่ยมันเหมือนว่าเขาเสียอะไรหลายอย่างในชีวิตไปเลยอะค่ะคุณเมษเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะขาดคุณไม่ได้แต่ว่าในใจเขาอะเป็นไพ่ที่มันเหมือนแบบ คือถ้าคนรักกันนะคะคุณเมษเวลาที่เราอยู่กับคนรักเราต้องการทำให้คนรักมีความสุขที่สุดจริงไหมแต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยความสุขของเขาคือการที่มีเมษอยู่ตรงนี้แล้วตัวเขาคนนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ทำร้ายเมษเรื่อยๆเลยทำให้เมษรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างเย่ toxic อะนะคะคุณเมษเมษแล้วคุณว่ายังไงบ้างเอ่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็จะเป็นไพ่ Six of Cups นะคะคุณเมษเองคุณเมษก็เต็มที่กับเขามากๆเลยนะคะตั้งแต่ได้เจอเขาคนนี้คุณเมษก็ตัดสินใจแล้วว่าเออเนี่ยฉันจะคบกับเขาคนนี้นะฉันจะมีแต่เขานะฉันจะเดินแบบเขาแบบนี้เรื่อยๆเลยเขาคนนี้คือความสุขเขาคนนี้คือคนที่จะเข้ามาเติมเต็มเขาคนนี้คือคนที่ชาวราศีเมษและคณะเมษรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะไปไหนไกลแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันไปด้วยกันแบบนี้เป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะคุณเมษที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างที่ชาวราศีเมษและคณะเมษเคยทำอะไรที่ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีการทำร้ายจิตใจกันนิดนึงนะคะอาจจะมีคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดหรืออะไรพวกนี้ออกมาบ้างนะคะคุณคุณแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนเขาคนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนเขาจำมากๆเลยอะค่ะคุณเมษแล้วไพ่เขาเป็นไพ่ที่น่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งนะคือไม่ยอมปล่อยคุณไปไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนก็ตามนะคะซึ่งทางฝั่งเขาก็มีคนเข้ามานะคะคุณเมษเหมือนเขารู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นคนเหงาอะเป็นคนเหงาที่ขาดคุณไม่ได้อะคุณเมษเป็นคนที่เหมือนมันต้องเหมือนเขาต้องการคุณนะคะคุณเมษแต่ต้องการมาทำไมไม่รู้เอามาประดับบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่เขาต้องการมีคุณมากๆเลย อ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าว่าคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ The Tower The Empress มันมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันนะคะคุณเมษมันมีโอกาสที่จะแบบ เออหนักกันนิดนึงอะค่ะคุณเมษเพราะว่าเขาคนนี้ก็ดูแล้วใช้อารมณ์คุณไม่เข้าใจนะคะส่วนคุณเมษเองก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะอยู่ด้วยกันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันเนาะแต่ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหนักมีการประชดประชันนะคะมีการเหมือนแบบอันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยอันนี้ไม่โอเคเลยอันนี้เป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเมษซึ่งอุบอิบไว้ก่อนว่านี่คือดวงแบบทั่วไปไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยอ่านแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบพิมพ์ว่าอุ้มนะ อ่ะ นะคะถามว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็คือว่าถ้าอุ้มมองไพ่โดยรวมอ่ะอีกคนนึงไม่ยอมเลิกอีกคนนึงก็จะไม่ไหวแล้วนะคะไพ่สิบไม้เท้ามากับไพ่เดอะจัสติสนะคะก็มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะถามว่ามีทางใดทางไหนถึงจะดีขึ้นได้บ้างไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบกับไพ่เอ่อ Five of Wands นะคะไพ่บอกว่าเหมือนคุณ คุณใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยแบบจำมากเกินไป แล้วความที่เป็นแบบนั้นน่ะมันเลยทำให้เก็บเอาความรู้สึกตรงนั้นน่ะมาทำร้ายกันเรื่อยๆอะค่ะคุณนะคะ เป็นไพ่สามดาบ ใครบางคนในความสัมพันธ์นี้เคยอาจจะโดนทิ้งนะคะ หรือว่าใครสักคนในความสัมพันธ์นี้อาจจะไปสนใจคนอื่นมากกว่า แล้วก็ปล่อยคนนี้ทิ้งไว้หรืออะไรแบบนี้ค่ะคุณคุณมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบมันขาดความรักไม่ได้ มันขาดแบบนี้ไม่ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอแค่มีคุณไว้ตรงนี้นะคะ คุณคุณเนาะ ดังนั้นน่ะมันต้องมีการคุย ต้องกะ ต้องมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ได้นะคะ คุณเมษ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Wands มากับไพ่ The World นะคะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะ ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลแล้วคุณสองคนก็สามารถที่จะคุยกันได้ และสามารถที่จะเดินต่อไปด้วยกันได้ดีๆ แต่ว่ามันจะต้องเปิดใจกันนิดนึงเนาะ บางคนนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังว่ามันอาจจะมีเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษอะ ยกตัวอย่างเนาะ อาจจะเป็นเมษที่เคยทำร้ายเขาโดยการที่บอกว่ารักเขานะ แต่อาจจะไม่จริงใจกับเขามากพอ อาจจะบอกรักเขานะ แต่อาจจะมีคนอื่นร่วมด้วยในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจในตัวคุณก็ได้นะคะ ซึ่งเขาคนนี้เคยเจ็บแล้ว เขาก็จะจำว่าคุณเคยทำแบบนี้นะ เคยเป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ ซึ่งเขาไม่สามารถลบภาพตรงเนี้ยออกจากหัวเขาได้ พอเขาไม่สามารถลบภาพที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยออกจากหัวเขาได้ วันๆเขาจะจำแต่เรื่อง toxic เรื่องที่มันไม่ดี เกิดอะไรยังไงขึ้นมา เขาจะคอยแต่จับผิดนะคะ คนที่โดนจับผิดบ่อยๆ แน่นอนแหละ ตอนแรกมันสำนึกผิด หลังๆคือมันไม่ไหว หลังๆมันเบื่อ หลังๆมันเหนื่อยนะคะ คุณคุณ ดังนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกแบบ มันอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic เกินไป จะเลิกก็เลิกไม่ได้ พอจะเลิกปุ๊บ คนนี้ก็ไม่ปล่อยให้ไปอีก <laughs> นะคะ อืม นั่นแหละ ดังนั้นมันก็เลยจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นิดนึงนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ นั่นแหละ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้าอยากไปด้วยกัน มันต้องปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ต้น คือปรับความเข้าใจกันตั้งแต่แรกๆเลยอะค่ะคุณ มันจึงจะไปด้วยกันได้อย่างมีความสุข ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนยื้อกันไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน พอยื้อกันไปแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งแบบ หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณคุณ ในอนาคตมันอาจจะ ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบนะ พูดยากอะทุกคนนะคะ คือ คือถ้าปล่อยไปแบบนี้ต่อให้รักขนาดไหนมันก็ไม่ไหวอยู่ดีนะคะ นั่นแหละ อืม เนาะ แล้วก็เนี่ยมันมีคนคอยเข้ามาเรื่อยๆ มันมีคนคอยที่จะเหมือนแบบ ความรักมันอันนั้นอยู่แล้วอะ มันมีคนเข้ามาแบบ บางคนก็เข้ามาพูดเนาะ บางคนก็เข้ามาเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเข้ามายุ่งในความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมแล้วนะคะ แต่แค่บอกว่าอันเนี้ยมันแบบไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยอ่านไปแบบนี้เนาะ ส่วนใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนกว่านี้ก็แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวกับอุ้มก็ได้นะคะ จะทักมาทาง ไลน์ ทางนี้ก็ได้นะคะ หรือจะทักมาตามช่องทางนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครรีบแนะนำให้ทัก ไลน์ นะคะ ทัก ไลน์ จะได้คำตอบที่ไวที่สุดสำหรับคุณคุณเลยนะคะ ได้คำตอบได้การนัดคิวได้อะไรพวกเนี้ยไวมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ทักทางช่องช่องทางอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะคุณแม่เท่าที่มองตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะคุณแม่คนโสดอะดวงโดดเด่นมากเลย คนโสดคือดวงแบบเอ้ยปังปุริเย่สุดๆไปเลยนะคะคุณคุณเนาะแล้วก็คนสถานะไม่ชัดเจนก็พยายามหาความชัดเจนให้กับตัวคุณเอง แล้วก็คนที่มีคู่กลายเป็นไพ่ไปจับคนที่เอ่อเลิกไม่ได้ซะอย่างนั้นนะคะคุณมันก็เลยจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นิดนึงนะก็ไม่เป็นไรถ้า อี พี นี้ไม่ตรงลองดู อี พี หน้าดูก็ได้ค่ะคุณคุณเพราะว่ามันเหมือนแบบแล้วแต่ในช่วงจังหวะนี้ไพ่จะไปจับคนคนไหนเข้ามาดูนะคะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นประมาณนี้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่าไปคิดมากเรื่องดวงเนาะเพราะอันนี้คือดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เปิดให้ใครแค่คนเดียวนะคะ ดังนั้นก็เออถ้าตรงแล้วก็รู้สึกดีก็เก็บเอาไปใช้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่อันนี้ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อุ้มไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ